ทีนี้ก่อน
คืออย่างที่พี่ทวีตั้งข้อสังเกตไว้เนี่ยก็คือว่าถ้าชาวบ้านที่เป็นราก อยู่ไม่ได้เนี่ยนะไอ้กิ่งก้านใบเนี่ยที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันก็ไปไม่รอดเหมือนกันในเมื่อรากมันตายรากมันเน่านะครับทีนี้ผมอยากจะมองว่าทำไมชาวบ้านถึงหวาดผวากันเหลือเกินกับ เหตุการณ์น้ำท่วมปี54กลัวกันว่ามันจะเข้ามาในปีปัจจุบันอีกทีหนึ่ง ผมว่าสาเหตุหนึ่งก็อย่างที่คุณสุพันธ์ได้พูดไปแล้วเนี่ยมันมาจากหนึ่งชุดคำอธิบายของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยห่วยมากเฮงซวยมากผมอยากจะบอกนั้นนะครับเพราะคุณไม่ได้อธิบายให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเกิดความเชื่อมั่นเลยว่าไอ้กลไกต่างๆในการที่จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยประตูระบายน้ำเนี่ยคุณบอกได้ไหมล่ะว่ามันมั่นคงแข็งแรงได้มีการตรวจซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าประตูระบายน้ำพลเทพเอ่ยที่ตอนนั้นท่วมกันระเนระนาดในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยมันพังใช่ไหมล่ะ วันนี้คุณบอกได้ไหมล่ะว่าประตูน้ำพลเทพเนี่ยแข็งแรงมั่นคงพร้อมที่จะรับแรงกระแทกของน้ำได้ ประตูน้ำบรมธาตุแข็งแรงดีไหม ประตูน้ำบางโฉมศรีแข็งแรงดีไหม
อืม
ประตูน้ำคลองข้าวเม่าแข็งแรงดีไหมเขื่อนพระราม6เนี่ยยังมั่นคงแข็งแรงดีไหมเพราะตอนนั้นเนี่ยปี54มันพังระเนระนาดเลยไงอย่างวันนี้ผมก็ดูข่าว
อืม
ทีวีช่องหนึ่งเนี่ยผมก็เศร้าใจนะเฮ้ยรายงานข่าวกันบอกว่าน้ำท่วม ประตูระบายน้ำ ทั้ง4บานนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดประตูแล้วทั้ง4บานเฮ้ยมันท่วมมึงจะบอกว่าเปิดหรือไม่เปิดไม่มีค่าแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขียนข่าวกันมาได้ยังไงแล้วก็อ่านกันมาได้ยังไงนะก็คือมันท่วมประตูระบายน้ำไปแล้วอ่ะแต่ว่าในเนื้อหาข่าวบอกว่าแม้จะเปิดแล้วประตูระบายน้ำทั้ง4บานแล้วมันท่วมไปหมดแล้วแล้วมึงจะบอกอะไร
โอ้ ถ้าอย่างนั้นนะมันท่วมสันมัน ท่วมสันมันท่วมเสากระโดงประตูแล้วเพราะว่ามันจะมีกระขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันจะมีรอกคอยดึงประตูบานน้ำขึ้นถ้าดึงแล้วมันยังท่วมอีกชาวบ้านแถวนั้นก็ไอ้น้องนั่นก็ยืนรายงานไม่ได้
เออ ใช่ ครับ ใช่
ผมอยากขออนุญาต
ผมก็เศร้าใจ
เสริมนิดเรื่องการอธิบาย
นะฮะ ครับ
แม้แต่
เออ
พายุลูกนี้มาเนี่ย มัน
ฮะ
ไม่อยู่ๆมันมานั่นเลยนะมันมีการก่อเขามาก่อนนะ
ครับ
กรณีลำเชียงไกรอะไรต่างอยู่ที่จะแตกอะไรต่างลำเชียงไกรเนี่ยมีการพูดกันมาอาทิตย์กว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์แล้ว
ครับ ฮะ
คือหน่วยงานรัฐจะมีคือไม่อธิบายให้กับประชาชนอันนี้เห็นด้วยคือว่า
แล้ว ใช่ ใช่
ต้องอธิบายว่ามันมีความแรงขนาดไหนมันจะไปทางไหนยังไงบ้าง
เออเออ
อย่างลำเชียงไกรนี่นะครับ
ครับ
คือถ้าบอกล่วงหน้า
ก็ยังมา
คือชาวบ้านเนี่ยเขา
ว่าตกลง พังไม่พังใช่ไหมเชียงไคเราเชียงไคมาเถียงกันแล้วพัง
ใช่
เนี่ยผมมีข้อมูลเดี๋ยวตบท้ายให้
ไม่พัง
นะคือลำเชียงไกรเนี่ยนะ
เออ
มัน คือชลประทานนี้น่าจะอธิบายได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า
อืม
มันเห็นอยู่ตรงนั้นทุกวันอยู่แล้วอะแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่หนีเพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่เชื่อเพราะไม่รู้เพราะมันไม่เคยเกิดไง
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ไม่เคยเกิดซึ่งน่าสนใจที่ว่าลำเชียงไกรเนี่ยความจุแค่7ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปล่อยให้
เออ อืม ครับ
น้ำมา
เกินความจุมวลน้ำมันเกินความจุ
อืม
40กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
แล้วลำเชียงไกรเนี่ยปกติแล้วช่วยหมู่บ้านไม่กี่หมู่บ้านเพราะผมเป็นคนที่นั่น
ใช่ อืม
นะ
อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้เสียหายจากคนรับผลกระทบจาก
และ
คนที่ไม่ได้คุณูปการจากลำเชียงไกรต้องมารับผลกระทบจากลำเชียงไกร
อืมอืม
อ่า
เยอะมากตอนนี้
ครับ
ครับ
คือสิ่งที่
และ ชุดคำอธิบายเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะก็บอกว่า สบายใจได้พ่อแม่พี่น้อง ปริมาณความจุของเขื่อนหลัก2เขื่อนก็คือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย ยังสามารถรองรับได้น้ำอีกจำนวนมหาศาลเพราะว่ามีปริมาตรเก็บกักน้ำณขณะนี้ยังอยู่ต่ำมากๆก็เพราะว่าฝนมันตกใต้เขื่อนไง
อืม อ่า
คุณแล้วฝนมันตกใต้เขื่อนอย่างเงี้ยมาชั่วนาตาปีหลายปีดีดักแล้วผมถามว่า
อ่า
ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนไอ้สทนช.ที่บริหารจัดการน้ำแบบองค์รวมเนี่ยทำไมคุณไม่ไปทำทางน้ำ ให้กับ ให้น้ำเนี่ยไหลเข้าเขื่อนภูมิพลไหลเข้าเขื่อนสิริกิติ์แทนที่จะไหลบ่าลงมาในตอนล่างของประเทศ
อืม
คุณไม่คิดอะไรบ้างเลยเหรอในเมื่อทิศทางของฝนเนี่ยมันเปลี่ยนไปสมัยรัชกาลรัชกาลที่9ท่านยังดำรงพระชนชีพอยู่เนี่ยท่านก็ส่งสัญญาณเตือนว่าฝนฟ้าเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ทิศทางของการตกเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องดักทิศทางในเมื่อว่ามันเปลี่ยนทิศเนี่ยคุณต้องมีทางที่จะดึงน้ำกลับเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยยังเหลือเฟือ
อ่า
ก็น้ำมันลงมาใต้เขื่อนลงมาท่วมชาวบ้านบางบงบางบานจมน้ำกันในระนาดอยู่ตอนนี้คืออะไรแล้วเวลาอธิบายก็บอกอาจจะอย่างวันนี้
อ่า
ที่เราฉายภาพให้ดูเนี่ย ก็คนของกรมชลไปอธิบายนายกที่ปากเกร็ดว่า เบี่ยงทางน้ำไปตะวันออกเบี่ยงทางน้ำมาตะวันตกมันก็คือชุดคำอธิบายแบบเก่าๆเดิมๆอ่ะ
อ่า
แล้วนายกก็ไม่ได้ซักไซไล่เลียงอะไรเลยแผนเผชิญเหตุไม่เคยมีไม่เคยอธิบาย แล้วชาวบ้านเขาจะมั่นใจได้ยังไงล่ะในเมื่อคุณไม่มีอะไรที่เป็นหลักประกันความมั่นใจให้ชาวบ้านได้เลยทุกคนก็ต้องหลอนไงตอนนี้เนี่ยโอ้โหซื้อนู่นซื้อนี่เตรียมก่อกำแพงกัดน้ำกันอุตลุดแล้ว
อืม
และอย่างวันนี้นะผมก็เห็นอาจารย์ท่านหนึ่งนะ คุณสุปันพิทวี ไปพูดถึงเรื่องฝัดเวย์อีกแล้วนะครับวันนี้วิศวกรรมสถานเนี่ยเขามีการเสวนาเรื่องความเสี่ยงจากสถานการณ์อุทกภัยปี
อืม
64 แล้วโดยสรุปก็คือว่าส่วนใหญ่ก็บอกว่า
ครับ
เบาใจได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมีอาจารย์ท่านหนึ่งรองศาสตราจารย์ดร.สมิทส่งพิริยกิจเนี่ยประธานสาขาวิศวโยธาบอกว่าเราควรจะต้องทำฝัดเวย์อย่างจริงจังก็คือแล้วท่านบอกว่าเส้นทางก็คือพิษณุโลกปากน้ำเลยนะ ก็คือเส้นทางพิษณุโลกก็คือตัดยอดน้ำจากพิษณุโลกเบี่ยงเลยก็เหมือนกับเจ้าพระยา2อ่ะผมกำลังคิดว่านี่ก็คือเจ้าพระยา2แล้วก็อาจารย์คนนี้ก็ชี้ให้เห็นเลยว่ารูทเส้นทางของมันเนี่ยควรที่จะเริ่มต้นที่พิษณุโลกแล้วไปออกปากน้ำท่านบอกเลยว่าขนาดความกว้างก็น่าจะอยู่ที่ประมาณถนน6เลนก็คือประมาณ20เมตรนะครับแล้วก็ลึกประมาณสัก5เมตรนะครับยาวประมาณ500กิโลเมตรท่านบอกเสร็จสรรพนะ
อ่า ใช่
กว้างคูณยาวคูณลึกเนี่ยแล้วเราจะได้ปริมาตรความจุของสายน้ำเส้นนี้ประมาณ50ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย
อืม
ถามว่าใครจะรับลูกต่อยอดความคิดของนักวิชาการท่านนี้ให้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาสักทีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าพูดไปก็เหมือนกับแล้วก็หายไปกับสายลมอีกนะครับ มันเป็นเรื่องเศร้าจริงๆสำหรับเรื่องน้ำ